นับเลขต่อเนื่อง
3 1 2 2
เฮ้ยเมื่อย
4 3
เฮ้ย
แกกูเนี่ย
นั่งคนเดียว
4
เฮ้ย
3 4
เฮ้ย
โดน
อะไรวะ
โดนมึงโดน
ทำไม3 4
มีแค่3 กับ 4 2ไม่เกี่ยว
ก็มึงไม่นับ1 2 3 4มันจะครบได้ไงอะไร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 
โอ้ย
1 3 3 4
ใจเย็น
4
โอ้ยเย้ แพ้ด้วยสังขารทุเรศ โอ้ยเหี้ยกูแพ้ด้วยสังขาร
1 กับ 3โดน
ทุเรศ
เฮ้ยไม่สมมาตรฐาน
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ไม่แพ้นะพี่แค่ยันตัวเองขึ้นไม่ได้
ไอ้พวกนี้กระจอก
2 1 1
หนึ่งยังไงก็ต้องลุก
3 4
เฮ้ยเกือบไป
4
เฮ้ย
2
อะไรวะ
3 4
ไอ้อาร์ตโดนแล้วไอ้อาร์ตช้าไอ้อาร์ตช้า
อะไรวะ
challenge คนพูดแรกขำมากไม่รู้เรื่อง
3
เกือบเกิน
5
ไม่มี
หมดแล้ว
พูดแป๊บนึงอ่ะพูดอะไรสักหน่อยพูดอะไรสักหน่อย
กูลุกไม่ขึ้นไม่แพ้แน่นอนไอ้สัตว์แม่งสึกลุกไม่ขึ้น